ทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะหยุดพักวงเป็นเวลาสามวันโดยด่วนที่สุดค่ะนี่ค่ะเป็นโพสต์นะคะจากคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยค่ะบอกว่าหยุดพักวงสามวันอย่าลืมคิดฮอดกันเด้อนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหสามวันพักผ่อนบ้างนะคะบอสออกงานแทบทุกวันเลยค่ะแล้วก็แบบบางมือสองงานสามงานก็มีค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณบอยศิริชัยนะคะแล้วก็มีแฟนคลับบอกว่าคิดฮอดคือเก่าละจ้านี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็พอหยุดวงนะคะสามวันค่ะก็ไม่พลาดที่จะกลับไปหาลูกๆค่ะน้องพีพีนะคะนั่นก็คือน้องเพชรน้องพลอยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับบ้านไปสามมื้อนะคะไปหาน้องเพชรน้องพลอยสุดที่รักค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เมื่อล่าสุดค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยค่ะได้ออกมาโพสต์นะคะในวันที่ฉุกเฉินกราบขอบคุณคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทยที่ให้ความช่วยเหลือนะครับวันนี้รถบรรทุกเครื่องปั่นไฟของคณะหมอลำใจเกินร้อยเสียระหว่างทางอยู่ในระหว่างการซ่อม จึงจำเป็นที่จะต้องหาเครื่องปั่นไฟมาใช้ในการทำการแสดงคืนนี้ที่หนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะในคืนนี้ซึ่งผมก็โทรเช็คหลายที่ด้วยเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดเพราะตอนนี้ก็ค่ำแล้วผมนึกได้อยู่ใกล้บ้านศิลปินภูไทยผมจึงต่อสายตรงถึงคุณพ่อท่านเลยสั่งให้คนขับรถนำเครื่องปั่นไฟมาช่วยครับขอกราบพระคุณนะครับขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงมีผลงานที่ดีคลองใจแฟนคลับหมอลำตลอดไปครับนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นโพสต์ค่ะจากคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็เป็นกำลังใจค่ะแล้วก็ยินดีด้วยนะคะได้ทางคุณพ่อวีรพงษ์นะคะทางศิลปินผู้ไทยมาช่วยไว้ครั้งนี้ไม่งั้นคงทำการแสดงไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณบอยศิริชัยนะคะแล้วก็มีทางอ่าคุณแอนอรดีนะคะได้ไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นะคะบอกว่าขอบคุณนะคะพ่อนี่ค่ะทางอ่าแฟนคลับหลายท่านก็แสดงความคิดเห็นนะคะที่เพื่อนไฮโตนี่ยินดีมากๆเลยลูกเอ้ยว่าซั่นคุณพ่อที่บอยนับถือน่ารักที่สุดเลยขอให้ท่านแข็งแรงนะคะมีบุญวาสนาต่อกันกับคุณพ่อช่วยเหลือกันได้ทันท่วงทีขอให้พ่อและบอยมีความสุขมากๆนะคะเป็นพ่อที่น่ารักกับคณะลูกๆได้ยินแล้วอบอุ่นแทนใจเกินร้อยเลยค่ะเป็นกำลังใจค่ะให้ทั้งคุณบอยศิริชัยต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ทางคุณบอยศิริชัยค่ะได้ออกมากราบขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการฝ่ายจัดงานพร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานเทศบาลตำบลหนองหินและผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานบุญบุญเดือนหกบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะขอขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอหนองกรุงศรีทุกๆท่านและขอบคุณพี่น้องที่รับชมให้กำลังใจหน้าเวทีทุกท่านครับนี่ค่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะแล้วก็พักวงสามวันนี้นะคะก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วกันนะคะทั้งคุณบอยศิริชัยค่ะแล้วก็ ลูกๆนะคะน้องๆศิลปินพี่ๆศิลปินหลายๆคนในวงหมอลำใจเกินร้อยนะคะพักผ่อนหย่อนใจนะคะไปเติมพลังให้เต็มที่แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปก็ติดตามผลงานกันอยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามผลงานทางหมอลำใจเกินร้อยอยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะขอแสดงความยินดีค่ะกับทางคุณบอยศิริชัยอีกครั้งนะคะบอกว่าเสี่ยยุทธพระประแดงโปรโมชั่นจะยกบ้านใหม่ที่กรุงเทพให้หนึ่งหลังขอบพระคุณนะครับเจ้านายนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยินดีกับทางคุณบอยศิริชัยอีกรอบหนึ่งนะคะโอ้โหโชคดีมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณเสี่ยยุทธนะคะพระประแดงโปรโมชั่นด้วยละกันค่ะนี่ค่ะทางคุณบอยศิริชัยนะคะยังบอกอีกค่ะว่านี่เก้าเจ้าผมกระใส่ขึ้นเหมือนอยู่เด้อท่านว่าสันว่า น่ารักมากๆเลยนะคะยินดีด้วยนะคะกับทางคุณบอยศิริชัยค่ะโชคดีมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะบ่มีผู้ใดว่าถ้าเฮาเป็นคนดีนะคะพี่น้องคะผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็ยินดียื่นย้อให้นะคะพี่น้องคะ ก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทั้งคุณบอยศิริชัยต่อไปนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ยินดีด้วยมากๆนะคะที่ได้บ้านใหม่หนึ่งหลังนะคะพี่น้องค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าแฟนคลับหลายคนค่ะแห่แสดงความยินดีกับคุณบอยศิริชัยเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ายินดีโชคดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะหน่อยคนที่สิได้โอกาสแบบนี้เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะในวันที่ทางคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะคะเครื่องเสียงพังนะคะที่แบบว่าบ่สามารถเหตุการณ์แสดงได้ตอนแรกนะคะกับบ่ทันได้มีผู้ใดมาซอยนะคะพี่น้องค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะก็ยังแน่นหน้าเวทีนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะเป็นโพสต์นะคะจากคุณพริวัฒน์นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะบอกว่าเครื่องเสียงเอาใจทำมาถึงวันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วปีหน้าจัดหนักสู่ตายครับติดตามการปรับเปลี่ยนพัฒนาทีมงานหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าหักแพงแบ่งแย้งกันครับผมสู่ครับนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยเข้าสู่ปีที่เก้านี้การแสดงนะคะแสงสีเสียงรูปแบบเวทีต่างๆพี่น้องค่ะรับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะงานนี้พลาดไม่ได้สำหรับหมอลำใจเกินร้อยคงมีเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมลุ้นกันค่ะก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคอนเสิร์ต เอ บี Story ครั้งที่สี่ที่โรงละครขอนแก่นนะคะใครยังไม่จับจองซื้อบัตรนะคะคุณผู้ชมค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะตอนนี้นะคะทางคุณแอนอรดีค่ะได้ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่โรงละครนะคะขอนแก่นนะคะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกันได้เลยนะคะ เพียงแค่สองร้อยห้าสิบที่นั่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบจับจองบัตรกันได้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าลุ้นน้องเพชรน้องพลอยขึ้นเวทีด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่างานนี้บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะลุ้นกันครั้งใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะขออนุญาตแทรกนิดนึงค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะทางคุณแอนอรดีนะคะมีงานอยู่ที่ร้านปอกุ้งเผาราชบูรณะนะคะคุณผู้ชมค่ะเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งนะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะหรือว่าอยู่ภายในกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถไปติดตามได้นะคะเจอเจอได้ทางคุณแอนอรดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งนั่นเองนะคะไปติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะไปให้กำลังใจได้เด้อพี่น้อง สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อตั๋วนะคะของ เอ บี Story ครั้งที่สี่ค่ะสามารถไปจองได้ที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะคะคุณผู้ชมค่ะได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เอ บี Story นะคะคุณผู้ชมค่ะไปสามารถไปติดต่อได้เลยนะคะ จะมีการรับชมนะคะแบบที่หนึ่งค่ะก็คือรับชมแบบออนไลน์ค่ะ เอ บี วันที่หก มิถุนายนนี้ก็คือหนึ่งห้าเก้านะคะคุณผู้ชมค่ะราคาบัตรนะคะหนึ่งห้าเก้านะคะก็เป็นการชมแบบออนไลน์นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าผู้ใดสิไปชมหน้าเวทีค่ะพี่น้องค่ะราคาบัตรก็ที่ราคาบัตรนะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะพี่น้องค่ะจำกัดเพียงสองร้อยห้าสิบที่นั่งเท่านั้นที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะพี่น้องค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองค่ะใครอยากไปติดตามอยากชมนะคะรีบจับจองตั๋วกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะหมดเขตแล้วก็ตั๋วหมดนะคะพี่น้องบ่ได้เบิ่งนะคะพลาดสิ่งดีๆแล้วก็งานนี้รับรองสนุกแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามผลงานกันนะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ฝากติดตามค่ะทางน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะตอนนี้กำลังน่ารักเลยค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันหลายๆด้วยค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ